กลับเข้าสู่หน้าเวีย ตัวนี้มีโจ๊ะได้ตัวนี้นะ นะ ตัวมีโจ๊ะตัวนี้นะ เอา เบิ้ง เฮ้ยนี่ ไปมานี่ เมยเลยโอ้หน้าปิ้งเครียดเพิ่นกระซุกแล้วมาแต่กูจิรอเสร็จ เดี๋ยวหาสิโคจิรอกินเนาะ เดี๋ยวใส่จิรอกันเดี๋ยวมันไม้แล้วไฟแห้งเนาะ อันนี้ก็โคใส่หม้อนี่แหละ จิรอ อืม เอา บัตรปิ้งปลาเรียบร้อย อยู่แนวกินนี่ อุ้ยอืม ถือว่าคักได้นี่เลย ปิ้งปลา อืม เอาทักทายสบายดีเลยกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆนี่กาพบพอกับบ่ทอง อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอาวันนี้บ่ทองก็กลับเข้าสู่นาเวนางานพ่อแม่พี่น้องมาปลูกมันซอยอ้ายอยู่ อยู่หน้าพี่ พอดีเขาเจ้าจ้างอ่า ดุด ดุดอยู่นี่นะ จ้างดุดแล้วก็สิได้มาปลูกมันแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องฝนตกแล้วสิเด้งปลูกมันก่อนก่อนสิเฮ็ดอย่างอื่นก็พอดีสิเฮ็ดเวะแนวเดียวนี้มันบ่ทันพ่อแม่พี่น้องมัน มันบ่เพียงพอว่าแล้วก็ได้เอาเราก็ต้องเฮ็ดหลายเวะหลายงานแน่ เอามื้อนี้น่ะออกมาปลูกมันหากออกมาฮอดนะค่อยเขาก็มาฮอดโดนเติบแหละพอดีว่าน่ะกินข้าวกินน้ำหยังเรียบร้อยพอดีอยู่คนละเฮิรนก็เลยซาสายหน่อยนึง ไปขึ้นไป ทางเทิงพุ่นแหละนี่ ไปบ่อนปลูกมันพู้น เขาใจกับไปปลูกสามคนทุกพี่น่ะสองคนกับ หลานน้อยสองคนก็เลยมาซอยทางก่อน อ่า แดดได้มันนี่ได้ หน้าอ่าแถวนี้เพิ่นหากระปุกเมื่อวานนี่บ่ หากมาปลูกเมื่อวานนี่นี่นะ ใช้เวลาโดนอยู่ปลูกนี่ก็ มันนี่ก็ ดินงามได้ โอ้ เท่าไหร่ก็เพิ่นจ้างรถนี่นะ จนฮอดปูนนะพี่น้องเอ้ย คือว่าอ่า เจ็ดล้านบ่คือว่า หมื่นป่ายประมาณนี้แหละ ประมาณหมื่นป่ายเจ็ดล้านห้า โอ้ ก็มีแต่มันอ่อนมันหยังโอ้แถวนี้เพิ่นปลูกแล้วได้นี่ ปลูกปลูกถม ปลูกแยงได้ทางพี่ปลูกมันนี่ มาซอยเขาปลูกมันก่อน เบรกก่อนเถิดๆก็พากันเบรก หับเวะหับงานกัน เอาเวะตัวนี้ก่อน โอ้ตัว กันปลูกมัน สบายดีตอนเช้า สบายดี โอ้ ปลูกจังมือละมันนะ ฮะ จะมาจังมือละมันนี่ โอ้ สามมือ แล้วแล้วบ่ กันแล้วจะมือนะ <laughs> กินบ่นี่ กินบ่ กินกระถือ เออเดลิ้นสแลบสแลบอยู่เอ้า แก้เมย แต่จากต้นแล้วมันนี่นะ โอ้โห ปูขาเลยละ สีดู เอาจอกสีดูขาเลยละปูนะ เดี๋ยวเมื่อไรพี่นะ พี่เด ยัง <laughs> เอา ถามผมจักคอจะแค่ปันใด ปูเลยพย่างขาเลยนี่ หาขานี้ขึ้นผู้ โอ้เอา เดี๋ยวปูมันก่อนมันนี่ ผาพันเอาเลย ตีนเจ้าอะไร ตีนคอย กลับเข้าสู่หน้าเวียกหน้างาน เห็นป่ะเจ้ากะ บ่ เห็นเนาะเจ้าเนาะ อันตัวนี้เป็นก้อนดินโคโลโคโลได้ส่วนหลาย เพราะว่ามันเป็นดินโฮโนนอันนี้นะ เหมาะกับปลูกมันนี่แหละ เอา โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เทงสายแล้วนะ พอปูมันก็ได้หลายเติบ ปูยาวไปผ่าต่อไม้พูละ ปูเกลียวลงปู ปูเมื่อเช้านี่นะคอยปูด้านนี้ ด้านนี้แมนเหมือนด้านนี้ลงไปเซอร์ก่อไม้ไผ่ปู อายเป็นนะเปาะเอ่อปูปูลงไปปู กับผีมันนะ เดี๋ยวพักผ่อนได้ไหมนี่ หอนเลย ตะเวนก็ ปูเทงครับเทงไง โลก เงาจนเทงเลย ถือว่า ถือว่าไหวนะปูมันนี่นะ เศษมันแดดเอามาจอกนะ จอกนะ เออ จอกตั้งน้ำกินได้ไหม ไปไปเลย เดี๋ยวพักผ่อน โอ้แดดนะพี่น้องเอ้ยนี่ แดดแห้งโพด ทางนี้ก็เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตรงนี้ ยังกระบิงข้างพวกไฟเลยฟ้าฮ้อนๆเนี่ยแหละถือว่าฮ้อนแล้วสำนึกอะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแดด บรรยากาศดีอยู่ผมนะ โอ้น้ำกินอยู่เป้ เพื่อถือยาดมมานะ <laughs> อืมตัว ฮ้อนแดดแดดฮ้อน ให้กินอย่างเนาะ
เครียด
ฮะ
ยิ่งเครียด
กินเพชร ก็ไปดังใส่บอลแดดกันหรอ นี่ปิ้งเขตกินง่าย แนวกินกะปิ้งเขตสองปิ้งนะ เพราะว่าเมื่อคืน คืนคืนว่านนี่นะฝนตกนะเมื่อคืนนี่ฝนตกคืนว่านนี่ฝนตกใกล้สิแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งเขต ของอายเพิ่นไปการ
สั่งพุทธิโล
หาเนี่ยกินก้อนมานี่ พูดจีล้อก่อน ปาดคอยเอิ้นจีล้อ เจ้าเอิ้นเพื่อสะ เจ้าเอิ้นเพื่ออัน
ตะปู
กระปู เฮ้ย ไม่ได้กินเนาะโอ้เสีย
ตะปูอยู่นี่จะมี
อืม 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 นี่ ก็มันเลิกก็ได้นี่ นี่
เด็ก
ตัวโจโจ้แล้วนี่
เด็กกัน
เพื่ออะตัวผู้ตัวใหญ่
ตัวแม่ ตัวแม่สองตัว
ผมก่อนเดี๋ยวเจ้าล้ม เหยียบคุม คุมที่ร้อนฮะ
น่าอะไรนี่
เออ
เอ๊ะ
โอ้ย ตัวใหญ่เนาะกิโลนี่พี่นะ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะ
มันเกิด
ฝนตกเมื่อคืนมันหาคู่ง่ายแต่ว่า ค่อนข้างเลิกอะโกยนี่คืออ้าว
<laughs>
ไปได้กระตัน กระตันน้อยนะ <laughs> โอ้ย
ตัวน้อยไปกินแล้ว
ตัวนี้มีโจ๊ะได้ตัวนี้นะ นะ ตัวมีโจ๊ะตัวนี้นะ เอา ไปหายบอน พุทธิล้อ แม่นอึกหมอนี่
เนียน
โอ้ย
คิดดอกไปละ อืม
อืม
ไม่ได้ใจเลยงัดขามัน
ได้ละ ได้อีกแล้วไปละ เออ
กบ
ครบใช้กระตัก นี่มาอีกแล้ว เอา ว้า ตัวนี้กลโตนครับนี่
เกินตูน
กลต้วน อืมตัวนี้ก็ได้ กี่ตัวเลยนับเป็นบ่ นับนุหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ สองสี่หกแปดโอ้ยนับก่าย <laughs>
อีกแล้ว
ว้าว สิให้เพิ่นโจกได้มันนี่เป็นเดี๋ยวโจกได้ อืม
ไปเจ้าได้จุก
อืม จะจับ
จะจับมากี่หลายพี่เจ้าก็ได้จับ
ฟ้าดังนะ กูจะจบเลย
ฟ้าหลัง เอามาแล้วถุงยางใหญ่
อืมกุ้งไงกุ้งไง เอาไหม
พี่เจ้านะ
โอ้เจ้าอะไรเอานะ เอาลองนู้ อืมอืม ว้าว
คุณนะนะ
นี่ นี่ นี่
เอ็ดจะแต่มู
เฮ้ย เบิ้ง เฮ้ยนี่ ไปมานี่ เมยเลย เมยขุดแล้ว กับแดดฮ้อนหาขุดตอนน้ำมู
เดี๋ยวยังเหลือตัวหนึ่ง
สิเลย โอ้ยให้มันใหญ่ในตัวเดียวนึง
ตัวเดียวนะ
อ่า พอแล้วบัดนี้ เมยขุดเลย ถือว่าได้หลักเติบเลย จิล้อกะ โคกินก็แซ่บได้ มากะ อายไปไปตึกป่า โอ้เนาะ ป่า สี่ห้าตัวนี่ โอ้ คักไปได้นี่
มดกัด
เจอในเรือป่านี่ <laughs> โคตรโคตรจิล้อโคได้นี่เลย โอ้หน้าปิ้งเขตเพิ่นกระซุกแล้วมาแต่โคจิล้อเสร็จ เดี๋ยวเฮาสิโคจิล้อกินเนาะ เดี๋ยวใส่จิล้อกันเดี๋ยวเพิ่นปิ้งป่า
ใส่หลังยกมือเอ๊ะ
เอ้ย
เอ๊ะนี่แกมีใจอยู่
เดี๋ยวใครใส่อันนี้โคก่อน แหนมเบิ่งเพิ่นเลย เบิ่งเด้อเธอนาใส่เป็นเนี่ย เจ้าสิใส่เป็น ไอ้กินเป็นเธอนา
เชื่อมี มีอัน มีไข่เลย
ทันหอดยามมัน เธอนาให้เป็นเด้อ เบิ่งเธอ ใส่อัน กิโลโค
ใช่เลยกะจี้
อุ้ย เหม็นขี้ข้วย
ที่ขวากิเอ็ดนั่น มีน้ำขี้ข่าย
บ่ค่อยได้มาเลยมองนี่
ฮะ
อยู่นี่มีค่อยได้มา โดนมาเท่านึง ฮะ อาหารบ้านบ้าน โคจิโร่กิน มันเค็มนะ น้อยนึงน้อยนึง การ โอ้ไม่ไหวดิ โอ้เร็วมันไม่แล้วไฟแห้งเนาะ อันนี้ก็โคไซมอนนี่แหละ ปลาเผาปลาเผา พี่เลย ฮะ ควัน หรือคัน ควัน ควันไฟลืมทับหกเทมใช่ละมีบ่ บ่มีก็บ่ใส่ใส่แต่เกลือเป็นนัว เรียนกรรมได้ โอ้โหจะเอิงน้อยนี่ อืม เอา บัตรปีงป่าเรียบร้อย อยู่แนวกินนี่ อุ้ยอืม ถือว่าคักได้นี่เลย ปีงปลา อืมอันนี้โคจิรอกินดูแซ่บบ่เข้มบ่ ตูด พวกเขาติดมือนี่เนาะ
ฮะ
โอ้ก็เป็น
น้ำมา
เข้าก็เหนียวแล้ว
ดูอุ่น
อุ่น
มาสู้เขาเย็นหน่อยนึง
ติดมือเลยเนาะ
มันมีเข้า
มาเด้อมาเด้อกินข้าวให้พี่น้อง ข้าวปลูกสวนมันเนี่ยไม่ปลูกมันเลย ปลูกสวนมัน แต่บอกกินข้าวนะ โซนนี่กินข้าว โซนเป็นบ้าง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว ปิ้งเควดนี่ อันนี้เควดอ่ะ ปิ้งเควดเหลือง อย่าลืมน้อยนึงเควดเหลือง พุทธิล้อกับถ่ายคลิปได้เป็นไร <laughs> งอเฉยเลย เจ้าไปซื้อขนมไม่ได้ยังเอาเงินไปนะ
มาไม่กินกระดูก
อืม ปิงเขวด เขวดเหลืองท่านอ้อเนาะ
คือแม่ก็พ่อต้องเล่นจะตอม กลางให้แล้ว ต่อดู อึ่งมันมีห้องอ่ะแต่
พอตกได้เลยอึ่งอ่ะ
บ้านมีห้องอยู่พวก
พอตกกระเทินเนาะ ตกหมอแห้ง
ห้องคือชุกลายเบิ่งเฟซเบิ่ง ครบอ่ะ
เข้มมาโคจิร้อน อ๋อ <laughs> ธรรมดา จักตังให้เข้มเถอะ เก็บมันไปปลูกก่อน พอดีปลูกตอนแรกนี่มันหลายชอบนะ ถือว่าได้หลายเติบเลย หาเด้อแดดฮ้อนดิ ฝนก็ว่าสิตกก็บ่ตก ครึมๆ
จกกับปิดเน็ตพี่เด็ก
ปิดแล้วเน็ต
เน็ตปิดยา อ่ะ เอาไว้ดู จะมีปิด ยืนปิดไฟยืนน่ะ
อ๋อ เอาทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็สิได้พักผ่อนพอดีปลูกมันปลูกหยังก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ค่ำเติบเลย อยู่ที่สิบหกโมง อ่า ห้าสิบเจ็ดนาที ยังสามนาทีมีฮอดเนาะ สิบ สิบเจ็ดโมงแรงพอดี ห้าโมงนะยังน้อยเดียวมาฮอด นี่ปลูกก็ได้หลายเติมนะมื้อนี้นะ แต่ค้าก็หน่อไม้ไผ่นี่จำโหปุ๊บขึ้นไปปุ๊บใกล้สิฮอดต้นไม้ขี้หมูพุ่นนะเกี่ยวลงหองพุ่นแล้วทุกคนใกล้สิฮอดกกแดงกกนะ ก็ใส่เป่า เลิงๆนะหน่อยนึงนะถือว่า เกือบแล้วไปถือว่า มาปลูกอีกประมาณอยู่มือนึงกับเครื่องนะสูงสุดเย็ดเย็ด ถ้าว่าได้ปลูกสามคน เพอๆแล้วในมือเดียว อ่ะบัดนี้ก็สิได้เมื่อก่อนคำเติบเลย ถือว่ามื้อนี้เฮ็ดเวเต็มโซนข้างในละ คือบ่ได้เฮ็ด นำสวนมันแต่เหิงเลย มื้อนี้ออกมาปลูกมันถือว่าโอเคอยู่ ฟ้าฝนเป็นใจ อ่า ทางนี้เขาเจ้าก็ปลูกมันแหละนี่ ทางพีเพิ่นปลูกยาวลงพุ่นนะ ว่าสวนมันนี่ก็กว้างเติบได้ ถ้าว่าเอาเทพใส่ดินเพลงมันสิกว้างกว่าเก่านะทุกคน เพราะมันไปห้องจุลุกลงแล้วมันสิมีเนื้อที่ เนินลงอีก สั้น เมื่อบอ อันนี้เป็นลูกดินแหมันนะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้เป็นดินทราย พูด แต่ก่อนมีกงไม้ย่างอีกแถวนี้นะแต่ว่า บักเขาเจ้าบักเฮ็ดไม้เหินมาเลย ป้าไม้ย่างนะแถวนี้ก็ได้ มีมะเพชรมั่งยัง แถวนี้ก็ดี โอ้เย็นน้ำมากินนะกว่า เย็นให้กินนะดู เฮ้ยนี่ โกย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  เย็นน้ำค่อยๆกินแน่ <laughs> เป็นบ่เย็นน้ำเอา ของอี อือ
จะได้กินได้
โอ้ตัวคำเถอะพ่อแม่พี่น้อง
ทำดีมืออย่างมือ
นี่เมื่อบ่มันนี่นะ
อืม
นอนพี่
ไม่ได้นอนทำกะ
คำนะนี่เมื่อบ่ ขอบเจอเด้อ อืม อืม อ่ะบัดนี้สิได้เดินทางเมื่อเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวได้ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้เลยก็ขอขอบอกขอบใจ ที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่พ่อแม่พี่น้องครับสบายดี สบายดี สบายดีนบแน่ เออเอากินข้าวจ้าวันนี้ค่อยเมื่อก่อนเด้อ เออ ตัวเมื่อก่อนเด้อ
จะไปเอ็ดวีใช้หมุน จะ
พี่เลอ
จะไปเอ็ดวีใช้
เฮ็ดเวซอย เออมีดีบ่ซะ ดีบ่หรือบ่ดี
เอ็ดสามคนนี้ได้
เอ้ถามคนไม่ได้ <laughs> เอา